ครับ สวัสดีครับ อยู่กับเราอีกครั้งใน Chaos Zero นะครับ กับ Buddyfight Talk นะครับ คลิปในวันนี้ก็อยู่ในช่วง ชุดที่เรียกว่า สุดยอดหนึ่งชุดนั่นคือ S S P ศูนย์ สาม นั่นเองครับ ก็ก่อนที่จะดูคลิปนี้กันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะ เราจะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของเราอีกด้วยครับ ส่วน Discord นะครับก็สามารถเข้าได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปเลยหรือที่บันในช่องก็ได้เช่นกันครับผม ก็คลิปในวันนี้ก็จะเกี่ยวกับบล็อก S S P ศูนย์ สาม ซึ่งจะเป็นบล็อกที่รวมการ์ด Rebirth ไว้เยอะมากนะครับ อืมนะครับ แล้วเราก็จะพูดแบบเรียงใบไปเลยนะ เพราะเนื่องจากการแย่ง world น่าจะเป็นสิ่งที่ ยากไปนิดนึงนะ แล้วก็เรียงใบก็น่าจะดีกว่านะครับผม
อืม
ก็ Rebirth จะเป็นประมาณว่านำการ์ดใหม่ เอ้ยนำการ์ดเก่ามาทำเทคใหม่นะครับ ที่มีเขาโครงเทคเดิมแล้วก็เก่งขึ้น อืมนะครับ โอเคนะ มาดูที่ใบแรกกันเลยนะครับ นั่นคือ Drum Bunker Dragon Rebirth นะครับ จะเรียกว่า Rebirth หรือ Rebuddy ก็ได้นะครับ เป็น monster size สอง นะครับ power ห้าพัน defense ห้าพัน มีสาม critical call cost คือจ่ายหนึ่ง gauge และนำการ์ดไปบนสุดของกองการ์ดเราเข้าสู่ soul ของการ์ดใบนี้ เมื่อพลังชีวิตของเราได้รับความเสียหายเนาะ หากการ์ดนี้การ์ดนี้อยู่ใน soul ของ monster ที่มีคำว่า Drum ในชื่อการ์ด เลือก monster บนสนามคู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบ สามารถจ่ายหนึ่ง gauge ถ้าจ่ายนำการ์ดที่เลือกลง drop zone ต่อไปครับก็คือ Counter Act Drill Ram Bunker แห่งสายสัมพันธ์ในระหว่าง turn เรา ขอ monster ที่มีคำว่า Drum ไม่เกินหนึ่งใบนะครับ ในชื่อการ์ดจากกองการ์ดเราวางทับการ์ดใบนี้ครับ โดยไม่ต้องจ่าย call cost จากนั้นสลับกองการ์ด จากนั้นสร้างความเสียหายให้บัญชีเราหนึ่งหน่วย การ์ดความสามารถนี้เป็นความสามารถติดชื่อใช้ได้ turn ละครั้ง มี double attack และ soulguard ก็โดยรวมก็เป็น Drum ร่าง Rebirth ที่ค่อนข้างทรงพลังนะ โดยที่เขาสามารถแปลงร่างเป็น
อืม
Drum ตัวไหนก็ได้นะครับ จากเอฟเฟกต์ของเขา แล้วพอลงมาเสร็จปุ๊บเขาสามารถเจ็บหนึ่งด้วยนะ ตามเงื่อนไข พอเจ็บหนึ่งก็จะไป trigger effect แรกสามารถจัดหนึ่ง gauge เพราะร่างบนฝั่งข้ามลง drop ได้ โดยรวมก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งใช้ได้เลยนะตอนนี้นะ เคลียร์บอร์ดด้วยแล้วก็ control เกมด้วยก็ถือว่าแจ๋วเลย แล้วก็เทคบนนี่กดได้หลายครั้งนะครับเขาแค่มี gauge จ่ายนะครับผม โอเคครับ ไปที่ตัวต่อไปเนาะก็เป็น Jackknife ครับ Jackknife Dragon Rebirth นะครับ เป็น monster size สอง power ห้าพัน defense หกพัน มีสาม critical call cost คือจ่ายหนึ่ง gauge และนำการ์ดเข้าสู่ soul ของการ์ดใบนี้ หากเราสวมใส่ item ที่มี power หกพัน หรือสูงกว่านะครับไซส์ของการ์ดมีลดลงสอง Counter Act Base Terminite แห่งสายสัมพันธ์ ในระหว่าง turn ของเรานะครับ สามารถจ่ายหนึ่ง gauge ถ้าจ่ายพลังชีวิตของเราจะกลายเป็นห้าหน่วยครับ และนำการ์ดที่มีคำว่า Jackknife ในชื่อการ์ดนะครับ ที่แตกต่างกัน ในกองการ์ดเราไม่เกินสองใบขึ้นมือครับ สลับกองการ์ด จากนั้นเราสามารถสวมใส่ Jackknife Gold Glitter จากบนมือเราไม่เกินหนึ่งใบครับ โดยไม่ต้องจ่าย Equip Cost ครับ ใช้ความสามารถติดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้ง มี double attack และ soulguard ก็จะเป็น Jackknife ร่างใหม่เนาะ ร่างเก่าแต่ทำใหม่ อืม ซึ่งสามารถ เราใช้ตัวเองได้นะทำให้เราสามารถยืน ได้ง่ายขึ้นนะครับ ยืนแบบ body นะ อืม แล้วก็ยังสามารถทำให้เราสวมโคลิเตอร์และหาของได้ง่ายขึ้น ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างครบเครื่องในตัวเดียวเลยนะครับผมสำหรับใบนี้นะ เรียกว่าเก่งมากๆในตัวนี้นะครับผมโอเคครับไปที่ใบต่อไปนะเป็น monster ไม้ตาย เบลดากอนเบลเบิร์นสแมชเชอร์นะครับ เป็น Rebirth อืมไม่ใช่เป็น Rebirth Rebirth เป็น monster ไม้ตายครับไซส์สอง power หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน defense หกพัน มีสี่ critical ครับ call cost คือการวางทับ monster มังกรสุริยันบนสนามเราหนึ่งใบและจ่ายสาม gauge เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีโดยไม่ใช่ link attack นะครับ การโจมตีนั้นจะโจมตี monster ทั้งหมดของคู่แข่งและพลังชีวิตคู่แข่งแทนนะครับ คอมตีออกในระหว่าง turn อ่าไม่ใช่ในระหว่าง turn ในระหว่างการต่อสู้ที่การ์ดนี้โจมตีแบบไม่ใช่ link attack นะครับคู่แข่งไม่สามารถใช้เคาน์เตอร์ได้ การ์ดใบนี้มี triple attack และ soulguard ก็เป็นการ์ดที่เน้นการบุกแบบหนักๆเลยนะครับ ก็ถ้าตีเดี่ยวเขาจะสามารถตีออนะครับ แล้วก็ไม่โดนฝั่งข้ามใช้เคาน์เตอร์ไม่ได้นะ แล้วก็ตีได้สามรอบก็เป็นการ์ดค่อนข้างแรงใบหนึ่งเลยครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะสำหรับคนที่เล่น deck สุริยันนะครับ โอเคครับ มาที่ใบต่อไปเนาะก็คือมังกรจอมมารบัสรีเบิร์ดนะครับ เป็น monster size สองครับ power หนึ่งหมื่นสามพัน defense หกพัน มีสอง critical ครับ call cost คือของของการ์ดนี้คือจ่ายสอง gauge ในระหว่าง turn เราครับการ์ดใบนี้บนสนามจะไม่ถูกทำลาย และไม่ถูกนำออกสนาม ไม่ถูก rest และไม่ถูกยกเลิกความสามารถโดยความสามารถการ์ดคู่แข่งครับ เมื่อการ์ดนี้โจมตี การ์ดใบนี้จนจบ turn นี้การ์ดใบนี้ได้รับ Triple Attack นะครับ หากในชีวิตเรามี สี่ หน่วยหรือต่ำกว่าครับ จนจบ turn นี้การ์ดใบนี้ได้รับ power บวก หมื่น บวกหนึ่ง critical และได้ Hex Triple Attack ครับ แทน อืม ความสามารถนี้ใช้ได้ หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับ ก็มี penetrate ก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่กลับมาแล้วก็ดูโหใช้ได้เลยเพราะเขาสามารถบุกได้หนักนะ อืม แล้วก็เกิดตรงเงื่อนไขสี่หน่วยต่ำกว่าเนี่ยเขาจะตีได้หกรอบเลยพร้อมกับ critical สามนะถือว่าทรงพลังใช้ได้เลยกับบัสของเรา โอเคครับ ไปที่ใบต่อไปนะ การ์ดตั้งแต่ใบแรก ทรี ดี แรกเลย Armor Knight Cerberus Rebirth นะครับก็เป็น monster size สองครับ Power ห้าพัน Defense ห้าพัน มีสอง Critical เนาะข้อข้อของการ์ดใบนี้คือจ่ายหนึ่ง gauge และนำการ์ดไปสู่เข้าสู่ soul ของการ์ดใบนี้ครับ หากเราสวมใส่ item อาวุธอยู่นะฮะไซส์ของการ์ดใบนี้ลดลง สอง ครับ Act นำ monster ใบอื่นบนสนามเราเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้หรืออาวุธบนสนามเรา Counter Act Full Fire เป็นความสามารถที่มีความสามารถก็คือในระหว่าง Attack Phase ของทั้งสองฝ่ายครับ เลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ สามารถถอด soul จากการ์ดใบนี้ ถ้าทำถอดถอด soul การ์ดที่เลือกหนึ่งใบและทำลายการ์ดนั้นครับ และเราได้รับชื่อสามหน่วย มี Move Double Attack Soulguard ก็เป็นการ์ดเซอร์เวลัสที่กลับมาตั้งแต่ยุคแรกนู่นเลยนะครับ ก็เป็นการ์ดที่เก่าจริงๆนะสำหรับใบนี้ ก็สามารถทำให้ตัวเองเป็น monster size ศูนย์ได้ สามารถเติม soul ให้ตัวเองหรืออาวุธได้ แล้วก็ยังสามารถแก้บอร์ดได้นะครับ แล้วก็ฮิวได้ด้วยก็ถือว่าค่อนข้างครบเครื่องสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ใครเล่น Armor Knight อยู่มีปะ <laughs> ก็สามารถไปใส่ใบนี้ได้นะก็ถือว่าเก่งเลยนะครับ โอเคเข้าไปต่อไปนะทหารจักรกลศิลามารดาโกเลมครับเป็นอ่าดาโกเลม Rebirth นะครับเป็น monster size สอง power เจ็ดพัน defense ห้าพันมีสาม critical ครับ cast cost อ่าไม่ใช่ cast cost call cost ของการ์ดนี้คือจ่ายหนึ่ง gauge และนำการ์ดไปสู่เข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ครับ หากบนสนามเรามี critical สี่หน่วยหรือมากกว่าอยู่บนสนามไซส์ของการ์ดมีลดลงสองครับ Duel Golem ทุกใบบนสนามเราไม่ถูกไม่ถูก rest และไม่ถูกยกเลิกความสามารถการ์ดโดยความสามารถการ์ดคู่แข่ง Overkill ในระหว่าง turn ของเรานะครับ สามารถจ่ายหนึ่ง gauge จนจบ turn นี้ monster ทุกใบบนสนามเราได้รับ power บวกสองหมื่นและสอง critical มี move penetrate double attack และ soulguard โดยรวมนะบล็อกนี้มันดูลดไซส์เยอะเนาะอืม
อือฮึ
ก็แบบเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ Overkill ก็เป็นเอฟเฟกที่ใช้ได้เกมละครั้งนะครับโอเคก็จะเป็นตัวที่ที่สามารถเสริมแนวบุกได้ค่อนข้างดีเลย Overkill ไม่ค่อยต่างจากร่างเดิมเท่าไหร่แค่มี power สองหมื่นเพิ่มขึ้นมานะ แต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นร่างที่ใช้ได้นะครับสำหรับตัวนี้บุกค่อนข้างหนักนะแล้วก็แบบยืนออหลาย ๆ ตัวได้ก็ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับใบนี้เนาะ
เดี๋ยวนะ
โอเคครับไปต่อที่ใบต่อไปเลยดีกว่า
ใบต่อไปก็เป็น เอ่อมหามนตราขี้เถ้าวินาศเอลชีเดียรีเบิร์ดเป็นมอนเตอร์ไซส์สาม power เจ็ดพัน defense ห้าพันมีสองพิคอล ก็เขาคือนำโรคร้ายไม่เกินสามใบจากช่องดอกเข้าสู่ soul และจ่ายสาม gauge หาก item บนสนามเรามีเวทมนต์โรคร้ายอยู่ใน soul size การ์ดใบนี้ลดลงสามแล้วก็เราสามารถไล่เวทมนต์โรคร้ายจากใน soul โดยจ่าย cast cost ได้แล้วก็มี Overkill ในระหว่างที่ของเราจ่ายพลังชีวิตสองหน่วยเลือกโรคร้ายหนึ่งใบบนสนามเรานำเวท โรคร้ายไม่เกินสามใบจากกองการ์ดเข้าสู่ soul ของการ์ดที่เลือกและสับกอง มี triple attack และ soulguard
ก็เป็นเอลชี่ร่างใหม่นะครับ ก็เป็นตัวที่บอกไปแล้วนะครับ ว่าบอกมีลดไซส์เยอะจริงๆนะตัวเองก็สามารถกลายเป็นไซส์ศูนย์ได้
อือฮึ
และสิ่งที่สองก็คือเหมือนเอลชี่ร่างคลาสสิกเลยคือ จะเป็นการใช้เวทจาก soul เนาะอืม แล้วก็ Overkill ก็จะเปลี่ยนใหม่เนาะเป็นแบบการยัด soul ไปเลยก็เราอาจจะได้เห็นปิดแฟกเร็วขึ้นนะครับ
ใช่
จะได้เห็นปิดแฟกหรือเปล่าเจอแต่กอดคอกแล้วนะ <laughs> นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกนึงแล้วก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้นะครับ ถึงว่าจะเราจะมีปัญหาเรื่อง gauge เราอาจจะใส่เวทเติม gauge มาเยอะๆหน่อยนะครับผม โอเคครับ ไปที่ใบต่อไปครับ
ใบต่อไปหัวหน้าแห่งเหล่ายักษ์เจ้าหนูยูกิรีเบิร์ดเป็นมอเตอร์ไซค์สาม power แปดพัน defense ห้าพันมีสาม critical ก็เขาคือจ่ายสอง gauge เมื่อการนี้เข้าสู่สนามทำลาย monster หรือ item บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ จากนั้นหากการนี้เข้าสู่สนามด้วย ambush สร้างความเสียหายใส่ไปในชุดคู่แข่งตาม critical ของการ์ดที่ ถูกทำลายด้วยวิธีนี้ความเสียหายไม่ถูกลดลงและก็มีเทคแอคคือ เลือก monster ยักษ์รอบสนามหนึ่งใบบนสนามเรา แสดงการนี้บนมือถ้าแสดงนำการนี้เข้าสู่ soul ของการ์ดที่เลือกในสภาพความถ้าทำจั่วการ์ดหนึ่งใบมี ambush penetrate และ double attack
ก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างรักษาความคลาสสิกไว้แต่ก็เก่งขึ้นนะ
ใช่
การที่เขาเข้าสนามเนี่ยเขาสามารถเคลียร์มอนหรือไอเทมได้ซึ่งถ้าเกิดจาก ambush ได้เนี่ยจะเพิ่ม damage ให้ด้วยนะคือตาม critical เช่นมอนมีห้าคีก็เดลห้าเลยแบบยกเอ้ยไม่ใช่ยกลดไม่ได้นะครับ
อืม
และอีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือเป็นเอฟเฟกต์ที่สามารถ เลือกการ์ด monster นะที่เป็นยักษ์ลอบสังหารบนสนามเราหรือว่าตัวเขาไอ ตัวเขาก็ได้นะแต่ว่าต้องเป็นแบบมีบนสนามอ่ะอืม
อืม
เอาการ์ดบนสนามเนาะสามารถนำเขาจากบนมือเนี่ยไปยัดได้เลยนะครับแล้วได้จั่วด้วยนะครับก็คือแบบ
ใช่
ยัดไว้เป็นกับดักให้ฝั่งข้ามแบบกลัวที่จะตีละอืมนะแล้วก็ได้จั่วก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับพอใครที่ยังเล่นสายนี้อยู่ก็สามารถเอาไปใส่ได้นะ โอเคครับไปที่ใบต่อไปครับการ์ดค่อนข้างเท่
ราชันวารีสามขาวมิเซเลียรีเบิร์สเป็นมอเตอร์ไซค์สอง power หกพัน defense ห้าพันมีสองที มีโอมนิลอดแล้วก็แคสคอสของการ์ดใบนี้คือนำเวทมนต์จากช่องดรอปเราไม่เกินสองใบเข้าสู่โซนของการนี้และจ่ายสอง gauge หากเรามีโอมนิลอดบนสนามสองใบหรือมากกว่าโอมนิลอดทุกใบบนสนามเราไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกยกเลิกความสามารถจากนั้นหากเรามีสามใบหรือมากกว่า ทุกใบได้รับ power และ defense อย่างละห้าพัน และที่เข้าบวกหนึ่งเมื่อการนี้ถูกทำลายจั่วการ์ดหนึ่งใบ มี move ที่ protect soulguard และ lighting สอง
ครับก็ <laughs> เป็นการ์ดที่เก่งจากร่างเดิมขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะ
อือฮึ
นะครับก็การที่เขามีเขาอันเนี้ยตัวนี้เขาจะเป็น support สาย Omnilord แหละอืมนะครับซึ่ง dungeon สายมิสเลียส่วนใหญ่จะไป backup Omnilord หมดละอืมนะครับ โดยความโดยส่วนตัวแล้วเขาก็ถือว่าเก่งนะครับเพราะเขามีแค่สองใบเนาะ ก็จะได้กันทำลายจากเทคกันใบแล้วนะครับแล้วก็ถ้ามีสามใบเนี่ยได้
เออ
stack เพิ่มหน้าหลังอย่างห้าพันและบวกหนึ่งคีนะแล้วถ้าเกิดเขาตายเนี่ยเราก็จะได้มือเพิ่มด้วยนะครับแปลว่าเราได้มือสูงสุดสามใบจากการที่เขาถูกทำลายเนาะ อืม
อืม
เขาก็ตีได้สามรอบนะครับก็คือแบบเคลียร์บอร์ดได้อะไรได้นะครับแล้วมี move ด้วย นะครับแต่ว่าข้อเสียก็ง่ายๆนั่นก็คือมันไอเทคที่จะติด Omnilord เนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับบนสนามเรานะ ถ้าแบบแหว่งใบก็จะเสียผลประโยชน์นะครับก็บริหารจัดการดีๆนิดนึงก็ถือว่าเป็นการที่ใช้ได้เลยนะครับโอเคครับไปที่ใบต่อไป
เออ ใบต่อไปดาบราชันมันติเทวทินรีเบิร์สเป็นไอเทม power หนึ่งหมื่นมีสอง critical การนี้สามารถใช้เป็นบัดดี้ได้หากอยู่ในช่องบัดดี้ของเราเราไม่สามารถนำมอนสเตอร์เข้าสู่สนามและเราสามารถสวมใส่ไอเทมกี่ใบก็ได้ อีพอคือหากเราไม่มีมอนสเตอร์อยู่บนสนามทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ มีเทคโอเวอร์คิวในระหว่าง turn ของเราทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบและนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเจ็ดใบลงช่อง drop สวมใส่ไอเทมวีรบุรุษกี่ใบก็ได้จากช่อง drop เราโดยไม่ต้องจ่ายของไออีคอร์สมี penetrate และ double attack
ก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้าง rebirth และแรงอีกใบหนึ่งเลยนะครับ <laughs> สำหรับใบนี้นะ ซึ่งไอเทคที่เขาบอกว่าเป็น buddy ได้เนี่ย เราจะไม่สามารถ call monster ได้นะแต่ว่าเราจะสวมอาวุธกี่ใบก็ได้ซึ่งไม่จำเป็นว่าต้องมีเรวาทินอยู่บนสนามตอนนั้นนะครับ
อืม ใช่
ก็คือเราเราสวมดาบสิบเล่มได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีเรวาทินอันนี้อยู่บนสนามใช่ไหมถ้าผมไม่ผิด
ใช่ใช่
นะครับ แล้วก็ไอเอฟเฟกที่บอกว่า overkill อะครับอันนั้นอะสวมไอเทมวีรบุรุษกี่ใบก็ได้ใน drop นะโดยไม่ต้องจ่าย equip cost เนี่ยคือสมมุติใน
อืม
drop คุณมีดาบอยู่แล้วสิบเล่มนะครับไม่รวมในเจ็ดใบนะครับคุณก็หยิบสิบเล่มนั้นมาใส่ได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นวีรบุรุษนะ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างเก่งมากเลยนะสำหรับวันนี้ น่าเกลียดเลยแหละ
อือฮึ ใช่
<laughs> ก็ถือว่าโหด
สำหรับคนโดนเกลือเวลาโม่แล้วไม่ได้ ไอเทมนะ
อืมเหมาะมากเลยครับโดยเฉพาะผม
อืม
<laughs> โอเคก็ถือว่าเป็นใบหนึ่งที่เก่งนะแล้วก็อาจจะได้เห็นเขาเป็น meta ก็ได้นะใครจะไปรู้
อืม
โอเคครับไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่าโอ้เก่าจริงวันนี้
อืม มังกรมารแห่งความตายอาซีดาการีเวิร์สเป็นมอนเตอร์ไซส์สี่ power หมื่น defense หมื่นมีสาม critical ข้อคอคือนำการ์ดหนึ่งใบบนสนามเราลงช่อง drop และจ่ายสาม gauge เมื่อการนี้ถูกทำลายนำการนี้เข้า นำการนี้บนสนามเข้าสู่ soul ของเวทมนต์ บนสนามเราไม่เกินหนึ่งใบและสวมใส่ดาบมารแห่งความตาย อะไรนะ
อวตารการเนฟ
เอาก็ได้เออนั่นแหละครับ พอดีเทคมัน
เกลียดแปลกๆครับผม
เบอร์เบอร์ เออ ไม่ไม่เกินหนึ่งใบจากบนมือหรือกองการ์ดเราหากค้นหาจากกองการ์ดจากกองการ์ดและเราสามารถ เออเออเราสา เราความสามารถ
จากกองการ์ดเราอ่าความสามารถนี้
อ๋อโอเคมันผิด เออ
ถือเป็นความสามารถของอาซีดาการร่างต้นนะครับร่างร่างแรกสุด
อือฮึ
ครับต่อเลย
แล้วก็เมื่อไอเทมบนสนามเราทำการโจมตีที่ไม่ใช่ link attack หากการนี้อยู่ใน soul ของดากอนสโตนบัลบัลลังก์มังกรการนี้จะเอ้ยการนั้นจะโจมตี monster คู่แข่งและ พลังชีวิตทั้งหมดอะจนจบ turn นี้ไอเทมได้รับ
ครับผม
power บวกหมื่นและ triple attack ตัวนี้มี multiple attack
ก็เป็น อาร์ ซี ที่ดูน่าเล่นนะสำหรับวันนี้
อือฮึ
ก็จะเป็น อาร์ ซี ที่ละทิ้งการตีอของตัวเองไปครับ <laughs> แลกกับการที่เสียสละตัวเองไปอยู่ใน soul แล้วทำให้เก่งขึ้น ถึงเขาจะเข้าไปอยู่ใน
ใช่
soul เวทอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าจะให้เต็มประสิทธิภาพที่สุดต้องเป็นดราก้อนสโลนเท่านั้นครับ
อือฮึ
นะครับก็ถึงจะทำให้เขามีประสิทธิภาพเนาะแล้วก็ตัวเนี้ยพอไป boost ปุ๊บอวตารอันนี้ผมคิดอย่างเนี้ยตีออด้วย ตีไอ้นั่นด้วยเขาเรียกอะไรนะ ตีแบบ triple ได้ด้วยค่อนข้างน่ากลัวนะครับมีหกคีด้วยนะครับก็
ใช่
ถือว่าปลุกดาบเก่าๆเนาะถือว่าใช้ได้นะครับ ก็เราอาจจะเล่นแบบ อาร์ ซี ร่างร่างไอชุด X ก็ได้นะแบบที่เราสวมดาบสองเล่นก่อน
อ๋อ
อืมนะแล้วค่อยลงตัวนี้ไปเพื่อเอาตัวนี้เข้าโซก็ได้นะครับ ประมาณนั้นโอเคครับนั้นไปใบต่อไปเลยหมายเลขสิบสองครับ
ใบต่อไปแม่ทัพอัศวินแห่งดาวชำระเดไมออส ซอสดากอนรีเบิร์ดเป็นมอนสเตอร์ไซส์สองพาวเวอร์หนึ่งหมื่นสองพันดีเฟนส์หนึ่งพันมีสามคริติคอลคอคอสจ่ายสองเกตและนำการ์ดบนสุดจากกองการ์ดเราสองใบเข้าสู่โซนของการ์ดใบนี้ แล้วก็เมื่อมังกรกอเหล็กใบอื่นบนสนามของเราถูกทำลายและกำลังจะลงช่องดรอปสามารถนำการ์ดนั้นเข้าสู่โซนของการ์ดนี้ได้ เคาน์เตอร์แอคสามารถทำลายมังกรกอเหล็กบนสนามเราหนึ่งใบถ้าทำลายเลือกใช้ความสามารถจากด้านล่างต่อไปนี้อย่างแรกสแตนการ์ดนี้ถ้าสแตนจั่วการ์ดหนึ่งใบอย่างที่สองจนจบเทิร์นนี้ความเสียหายที่เราได้รับ ลดลงหนึ่งหน่วยการ์ดนี้มีมูฟและโซการ์ด
ก็เป็นเดมิออสซอสนะร่างดั้งเดิมที่กลายเป็น rebirth นะซึ่งมีความยืดหยุ่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับใบนี้ ก็เขาบอกว่าทำลายมังกรก่อนเหล็กบนสนามเราหนึ่งใบนะครับหมายความว่าทำลายตัวเองก็ได้ นะครับ ก็
ใช่
สามารถทำลายตัวเองเพื่อแบบเราอยากจะอยากจั่วเพิ่มก็ได้หรืออยากจั่วอยากลุกหรือว่าแบบเราอยากลดความเสียหายก็ได้เช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นทางประยุกต์ใช้ที่ค่อนข้างดีแล้วก็คือแบบการที่มังกรกรเหล็กนะถูกทำลายเนี่ยจะสามารถเติมโซ่ให้เขาได้นะครับหมายถึงตัวอื่นนะอืมพอเป็นการ์ดที่ rebirth แล้วดูเก่งขึ้นนะสำหรับอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับสำหรับอันนี้โอเคครับเป็นที่ใบต่อไป
มาต่อไปมังกรมรณะทมิฬอบิเกลรีเบิร์สเป็นมอนเตอร์ไซส์หนึ่ง power หกพัน defense หนึ่งพันมีสอง critical เราขอจ่ายหนึ่ง gauge หากเรามีมังกรดำเซตอยู่บนสนามไซส์ของการนี้ลดลงหนึ่งหน่วย เคาน์เตอร์เอ็กสายลมแห่งบาปจ่ายพลังชีวิตสองหน่วยถ้าจ่ายทำลายมังกรดำบนสนามเราหนึ่งใบหรือการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบถ้าทำลายจั่วการ์ดหนึ่งใบและทิ้งใบบนสุดของกองการ์ดคู่แข่งไม่เกินสามใบความสามารถนี้ใช้ได้เพียงเทื่อละครั้งการนี้มี double attack
ก็เอาจริงๆนะครับใบนี้ก็เป็นการ์ดที่ ใช้ได้ใบหนึ่งนะแล้วก็คือต้องเล่นกับเซตด้วยนะถึงจะเก่งแล้วก็ลดไซส์อีกแล้วนะครับ
อืม
ผมผมขอยอมรับอย่างหนึ่งเลยคือตอนผมดูในเมฟผมได้ยินว่าสายลมแห่งบาปมาโดยตลอดเลยไม่เคยได้ยินคำว่าบาปเลย นะครับก็ text counter เนี่ยเป็นเทคที่ค่อนข้างใช้ค่อนข้างแรงเลยนะหมายถึงว่า คอคอสแคคอสนะครับ ก็คือจ่ายสอง life นะแต่ว่าก็คือสามารถทำลายบอร์ดเรา ก็ได้นะคือมังกรดำอ่ะเออยังไงก็ได้หรือทำลายการ์ดคุณสนามคู่แข่งก็ได้เพื่อแลกกับโจทย์และโม่ฝั่งข้ามสาม ถึงจะเป็นความสามารถติดชื่อนะแต่ว่ามันเป็น act อะเนาะมันไม่ได้บอกว่าติดชื่อนี้ใช้ได้ทีละครั้งเนาะก็คือมีสามใบก็ใช้ได้สามรอบนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ใช้ได้เลยสำหรับใบนี้นะครับแต่คุณจะไปนั่งจ่ายหกหน่วยหรือเปล่าก็เรื่องของคุณนะ
อืม
ก็ถือว่าแรงแต่ก็ใช้ได้ครับโอเคเข้าไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่า
ใบต่อไปมังกรผลึกแท้อาโทล่ารีเบิร์สเป็นมอนเตอร์ไซส์สาม power เจ็ดพัน defense เจ็ดพันมีสาม critical ขอขอจ่ายสาม gauge และนำการ์ดใบสุดจากกองการ์ดเราสองใบเข้าสู่โซนการ์ดใบนี้หากการ์ดนี้อยู่บนหากการ์ดนี้ช่องกลางหรืออยู่ในโซนของ พริซึมดราก้อนการ์ดทุกใบบนสนามเราไม่ถูกทำลายและพลังชีวิตไม่ได้รับความเสียหายจากความสามารถการ์ดคู่แข่งการ์ดทุกใบบนสนามเราได้รับ power ห้าพันและ defense ห้าพัน Counter Act คิตตันไบในระหว่าง Attack Phase ของทั้งสองฝ่ายสามารถจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยถ้าจ่ายคอมมอนเตอร์ไซส์สามที่มีคำว่าอาโทล่าในชื่อการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดเราทับ วาง ทับการ์ดนี้โดยจ่ายโดยไม่ต้องจ่ายค่าคอร์สความสามารถนี้ใช้ได้เพียงละครั้งการ์ดนี้มี move double attack และ soulguard
ก็คริสตัลไบเป็นความสามารถติดชื่อนะอืมก็ตัวนี้ก็จะเป็นอาโทล่าที่เสริมการบุกได้ ค่อนข้างนิดนึง นะแล้วก็มีแบบ stack มีเคลือบมีอะไรต่างๆเหมือนอาโทล่าเดิม นะครับแล้วก็สามารถใช้เคาน์เตอร์เพื่อแปลงร่างเป็นตัวอื่นอาจจะเป็นร่าง เก่าก็ได้นะ ในบล็อกที่แล้ว เอส ยู บี ศูนย์หก อ่ะอืมนะครับก็ถือว่า เป็นการ combo ที่ดีครับไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
มันต่อไปวิญญาณร้ายยามิเกโดรีเบิร์สเป็นมอนเตอร์ไซส์สาม power แปดพัน defense แปดพันมีสอง critical เขาขอนำมอนเตอร์ร้อยศูนย์บนสนามหนึ่งใบหรือมากกว่าเข้าสู่โซนการนี้และจ่ายสาม gauge การนี้ได้รับทันเดอร์ไมล์ของการ์ดทุกใบที่อยู่ในโซนการนี้เมื่อเริ่มต้นเทิร์นทั้งสองฝ่ายนำร้อยศูนย์รวมกันไม่เกินสองใบจากบนมือหรือกองการ์ดเข้าสู่โซนการ์ดใบนี้หากค้นหาจากกองการ์ดสลับกองการ์ด ทันเดอร์ไมล์การ์ดใบนี้เมื่อการ์ดนี้โจมตี เมื่อการนี้โจมตีการ์ดบนสนาม
อ่าไม่ใช่ครับเมื่อการโจมตีบนสนามครับ
เออ อ๋อใช่ใช่เมื่อการโจมตีบนสนามของเราถูกยกเลิกสร้างความเสียหายพลังใส่พลังชีวิตคู่แข่งสองหน่วยการนี้มี triple attack และ soulguard
ก็เป็นยามิกิโดที่กลับมาเก่งน่าดูนะ
อืม
คือก็สามารถก๊อปทันเดอร์มาใน soul ได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถเติม soul ให้ตัวเองได้เรื่อยๆด้วย ก็แบบเสริมแนวบุกมาก
ใช่
ก็คือแบบถ้าเกิดเราโดนแก้เกมแบบป้องกันอะไรแบบเนี้ย ก็ยังโดน damage เยอะขึ้นนะ พอแบบเดวสองเนี่ย ก็คือแบบถ้าเรายิ่งรอบเยอะก็ยิ่งเก่งนะครับ
อืม ใช่
ก็ประมาณนี้นะสำหรับอันนี้ไปดูที่ใบต่อไปครับ
เมื่อต่อไปผู้ปกครองแห่ง Chaos แกก็อตเซเว่นรีเบิร์เป็นมอนสเตอร์ไซส์สามสิบ power ห้าหมื่น defense หกพันมีสาม critical กอคอสจ่ายสอง gauge counter act Chaos Command ในระหว่าง attack phase ของสองฝ่าย call มอนสเตอร์ Chaos จากบนมือหรือในช่อง drop รวมกันไม่เกินสองใบโดยไม่ได้จ่ายค่าคอร์ส ความสามารถนี้ใช้ได้เพียงเทื่อละครั้ง แล้วก็ Chaos Drain หากการนี้จะออกจากสนามสามารถทำลายมอนสเตอร์ไซส์สามหรือต่ำกว่าสนามเราหนึ่งใบ ถ้าทำลายการนี้ยังคงอยู่บนสนามและการนี้มี Chaos Terity Penetrate และ Double Attack
ก็เป็นเกมเซเว่นร่าง Rebirth นะครับ ก็ก็ถือว่าเก่งขึ้นนะครับ เพราะเราสามารถเสกมอนได้จากใน drop หรือมือก็ได้นะในระหว่าง attack phase ของสองฝ่ายนะ โดยที่ไม่ต้องจ่าย call cost ด้วยนะครับ แล้วก็แต่เสียอันเดียวคือมันติดชื่อนะก็ใช้ได้เทละครั้งก็ก็รับได้เพราะมันก็เก่งอืมนะครับ แล้วก็ยังรักษาคอนเซปต์
อืม
Chaos Lane อะไรพวกนี้ก็ที่แบบไม่ให้เขาออกออกจากสนามง่ายเกินไปเนาะแล้วก็แบบมี Territory เหมือนทุกร่างนะครับ ก็เป็นการที่ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับสำหรับเซเว่นร่างนี้นะสำหรับใครที่ตามเซเว่นเก่าไม่เจอก็ใช้ใบนี้แทนได้นะครับผม โอเคครับ ไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
อ่ะใบต่อไปอัศวินมังกรเอคิโอตี้รีเบิร์เป็น monster size หนึ่ง power defense อย่างละสองพันมีสอง critical เมื่อเราทำการ call อัศวินมังกรลด gauge ที่ระบุไว้ใน call cost แล้วหนึ่งหนึ่ง gauge ไม่ได้ชื่อการลุกโจมตีอันรุ่งโรจน์ เมื่อคือเมื่อการนี้โจมตีและทำลาย monster คู่แข่งหรือสร้างแผลใส่พลังชีวิตคู่แข่งสำเร็จดูดู top สองใบนำหนึ่งใบนำไม่เกินนำไม่เกินหนึ่งใบในนั้นขึ้นมือแล้วนำการ์ดที่เหลือเข้าสู่ช่อง gauge แล้วก็มีเทคหากเราสวมใส่ item อยู่การโจมตีที่ไม่ใช่ลิงก์ของการนี้จะไม่ถูกยกเลิกและความเสียหายไม่สามารถถูกลดลงได้มี double attack ครับ
ก็เป็นการที่น่าสนใจไปหนึ่งเลยนะครับสำหรับใบนี้ก็มาเสริมสายที่ ชอบชอบโดนบ่นนะ <laughs> อย่างอัศวินมังกร นะครับก็เป็นการที่สามารถทำให้เราเล่นได้เยอะขึ้นเพราะเนื่องจากมีการลดเกรดเนาะแล้วก็ตัวเขาเองยังสามารถเพิ่มทรัพยากรของเราได้หาเรา เคลียร์มอนเขาได้จากการโจมตีของการ์ดนี้หรือความเสียหายใส่คู่แข่งได้ ซึ่งถ้ามี penetrate ใส่ช่องกลางได้นี่ก็ได้สองครั้งเลยนะครับ แล้วก็หาส่วน item อยู่เขาจะเป็น monster ที่ตีแบบไม่สนโลก
อืม
<laughs> นะก็คือไม่ไม่โดนยกกับไม่โดนลด damage นะครับ แต่ข้อเสียก็ยังมีก็คือเขาไม่มีป้องกันตัวเองนะ
อืม
คือโดน strike ทิ้งก็ตายเลย นะครับ ก็ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ใครมีของเก่าก็สามารถนำมาเล่นกับใบนี้ได้เลยนะครับผมโอเคครับไปที่ใบต่อไป
ใบต่อไป ราชันมังกรห้าขาวเทนบุรีเบิร์ดเป็น monster size สาม power defense อย่างละหกพันมีสาม critical เป็น Omnilord call cost คือจ่ายสอง gauge และนำ top หนึ่งใบเข้าสู่ soul การ์ดใบนี้นี่ก็คือหากเรามี monster ชื่อดอมอยู่บนสนามไฟของการนี้บนสนามลดลงสาม เมื่อการนี้เข้าสู่สนาม พลังชีวิตเราได้รับความเสียหายเลือกการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่งที่มี power เลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งที่มี power กี่ใบก็ได้หากการ์ดเหล่านั้นมี power รวมกัน ห้าหมื่นหรือต่ำกว่าทำลายการ์ดเหล่านั้นทั้งหมดมี double attack และ soulguard ครับ
ก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่ใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้
เทคล่างนี่โคตรไอ้นี่นะค่อนข้างจะอันตราย
คือ โคตรอิ่ม ใช่เลยครับ ก็เขาสามารถยืนกับดำได้นะครับ จากเอฟเฟกเขาบอกแล้วบล็อกนี้มันบล็อกลดไซส์เออ นะครับ แล้วก็อีกเทคนึงก็คือสามารถเล่นได้ทั้งแบบเข้าสนามมาหรือการที่เขาเราเจ็บอ่ะ อืม
อืม
ก็สามารถเคลียร์บอร์ดเขาได้แบบเยอะเลย ถ้าเกิดเจอ deck ที่ บอร์ดพลังไม่สูงมาก อย่างเช่นไม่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 เวอร์อ่ะก็แบบต่อให้เวอร์เลยนะหมื่นสามตัวอย่างนี้ก็ยังขวาดเรียบได้นะครับ
ไม่ติด once per turn เลย
ใช่ครับ ก็จะเป็นแบบการเป่าเรื่อยๆนะ เล่นกับดำตรงนั้นก็สามารถจ่ายหนึ่ง
อืม
gauge แล้วก็ลูดเขาลง drop ได้อีก ก็ถือว่าเก่งเลยนะครับสำหรับอันนี้ยืนคู่กันนี่เป็น best combo หนึ่งอันเลยนะครับ
อืม
โอเคครับไปที่ใบต่อไปครับ
ไปต่อไป Shadow Dragon Rebirth เป็น monster ไซส์ศูนย์ Power Defense อย่างหนึ่งพันมีหนึ่ง Critical Shadow Dragon Rebirth สามารถใส่กี่ใบก็ได้ในกอง การ์ดใบนี้จะถือว่าเป็น Shadow Dragon ด้วย หากการ์ดนี้อยู่ใน soul ของมังกรเงา มังกรเงาทุกใบบนสนามได้รับ power บวก power defense บวกอย่างละห้าพัน และความสามารถของการ์ดทุกใบบนสนามเราการ์ดที่อยู่ที่มีการ์ดที่อยู่ใน soul จะไม่สามารถถูกยกเลิกได้จากความสามารถของการ์ดคู่แข่ง
อืมก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่
อืม
ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับสำหรับ น้องคนนี้เนาะ ก็คือแบบคือความสามารถเขาอะสามารถทำให้บอร์ดเราแข็งขึ้นได้จากการ buff นะฮะ คือแบบมันยิ่งเขาเยอะเขาก็ยิ่ง buff นะแล้วก็แบบมีเคลือบหลายๆอันเนาะ
อืม
ก็เป็นการ์ดที่ติดชื่อเอ่ออันนั้นด้วยไอ Shadow Dragon ด้วยก็แบบ ทำให้แบบเราเล่นกับ Shadow Dragon เดิมได้อยู่แล้วอะมันก็คือว่าเก่งขึ้นนะครับ ก็เป็นการกลับมาของมังกรเหงาที่ใช้ได้เลยนะครับ
มังกรเงา
อ๋อครับครับขอบคุณครับ โอเคครับไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
อ่ะใบต่อไป ราชันเทวะแปดเขาแกนกาเดฟดีเบิร์ดเป็น monster ไซส์สามที่มี power สองหมื่น defense ห้าพันมีสอง critical เป็นโอมิลอด call cost คือจ่ายสี่ gauge และนำ top สองใบเข้าสู่ soul การ์ดใบนี้ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนำการ์ดในช่อง drop ไม่เกินสี่ใบเข้าสู่ soul ของการ์ดใบนี้ พลังชีวิตเราจะไม่ได้รับความเสียหายจากความสามารถของการ์ดคู่แข่ง เมื่อการนี้โจมตีนำนำ drop หนึ่งใบเข้าสู่ soul นำ drop ไม่เกินหนึ่งใบเข้าสู่ soul การ์ดใบนี้และสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งหนึ่งหน่วย มี Boost Penetrate Quadruple Attack Soulguard Counter Attack และ Lifelink สี่ครับ
เป็นไงล่ะ ราชันเทวะไง
มีหก มี
เออ
มีหกอย่าง
นี่ครับการ์ดที่มีเทคแดงเยอะมาก <laughs> นะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ถือว่าเหมือนแกนกาเดฟผสมเดวิลกาเดฟผสมกับอาโทล่านะครับ <laughs> ก็เป็นการรวมร่างที่เยอะมาก ก็ตัวนี้ก็คือสามารถยืนเดิมอ่ะสี่อ่าหก soul นะ เข้าจาก cast cost คือได้สอง soul แล้วก็เขาเมื่อเข้าสนามได้อีกสี่ soul
ครับให้สี่โซ
ก็กลายเป็นหกแล้ว แล้วก็เราโดนมีการ
อืม
damage ด้วยคนถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีแล้ว แล้วก็คือเขาตีเนี่ยเขาจะได้ยัด soul หนึ่งใบนะครับ ไม่เกินหนึ่งใบอ่ะ
ตีได้สี่ที
ใช่ครับแล้วเขาตีได้สี่ทีแปลว่า turn เดียวอ่ะเขาเป็นไปได้สูงสุดคือสิบ turn แล้วนะไอ้สิบ
และดันมี
soul แล้วนะ
ดันมี penetrate
อืมนะครับก็เป็นการ์ดที่เดือดมากครับแต่ lifelink มีเพียงแค่สี่ครับน่ารักจริงๆนะสำหรับตัวนี้
แต่ defense ค่อนข้างต่ำนะ
ใช่ครับ defense มีแค่ห้าพันนะครับแต่ว่าด้วยของที่ได้มานี่ถือว่าคุ้มเกินราคาครับก็
โคตรเดือด
ไม่แน่ใจถ้าเกิด
อืม
น่าจะเป็นการ์ดใบหนึ่งที่น่าสนใจอาจจะทำ deck meme ได้ <laughs> สำหรับใบนี้ก็ใครอาจจะไปเล่นใบเก่าก็ได้แรงเหมือนเดิมนะ
แวน
อ่าโอเคก็อาจจะไปเล่นกับเวทใบเก่าตั้งแต่ยุคฮันเดดได้นะก็คือที่สามารถเรียกเขาจากใน deck ได้เลยแบบไม่ต้องจ่ายคอคอก็จะได้ส่วนสี่ soul ข้างล่างนะแล้วก็แบบถ้าตีก็ได้ soul อีกก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากตัวหนึ่งนะ
อิ่ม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 เลยหนึ่งเธอละ
ใช่ครับเป็นการ์ด rebirth ที่เกิน rebirth <laughs> นะฮะก็ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับใบนี้นะครับโอเคครับไปที่ใบสุดท้ายดีกว่า
ได้เอามาใช้แค่สัก turn หนึ่งก็เดือดร้อน
ก็อิ่มแล้วอ่ะอืมนะฮะโอเคครับไปที่ใบสุดท้ายของบล็อกนี้กันเลยดีกว่าครับ
เนี่ยใบใบใบต่อไป นายนิรยาบาลความเร็วเสียงเฮลเกเพา Rebirth เป็น monster size สองมี power defense อย่างอย่างละหกพันมีสอง critical call cost จ่ายหนึ่ง gauge นำ top หนึ่งใบเข้า soul การ์ดใบนี้ หากใน drop เรามีผู้สำเร็จโทษ ยี่สิบ ใบหรือมากกว่าผู้สำเร็จโทษทุกใบบนสนามจะไม่ถูกทำลายไม่ถูกนำกลับขึ้นมือและไม่ถูกยกเลิกความสามารถในการของคู่แข่ง มีเทค counter active คือสัตว์อัญเชิญจากขุมนรก หากในช่อง drop ของเรามีผู้สำเร็จโทษ สิบ ใบหรือมากกว่า call monster ผู้สำเร็จโทษที่มีชื่อต่างกันจากช่อง drop ไม่เกิน สอง ใบโดยไม่ต้องจ่าย call cost การ์ดเหล่านั้นจะถือว่าเป็นไซส์ศูนย์จนกว่าการ์ดเหล่านั้นจะออกจากสนามสัตว์อัญเชิญเอ่อเทคนี้ใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn มี move double attack และ soulguard ครับ
โอ้เป็นการ์ดที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับสำหรับใครเล่น deck นี้นะ ก็เป็นการ์ดที่สามารถเคลือบการ์ดบนสนามเราได้นะเคลือบประตูนรกก็ได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังสามารถเติมทรัพยากรเติมบอร์ดเราได้ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะสำหรับตัวนี้ ก็เป็นร่าง rebirth ที่น่าสนใจก็ประมาณนี้นะสำหรับ part นี้ก็เมื่อกี้ก็เป็นใบสุดท้ายของ
อือฮึ
part นี้แหละ ก็เดี๋ยวเราจะพูดสัก part ละยี่สิบเอ็ดใบโดยประมาณนะครับแต่ part สุดท้ายจะยี่สิบสองละกันอืมนะครับ
อืม
ก็ประมาณนี้นะครับก็การ์ดหลายใบก็ดูเก่งมากเลยก็ถ้าใครชื่นชอบใบไหนก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้และนำไปใส่ใน deck ที่ตัวเองต้องการได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เราด้วยนะครับก็ ประมาณนั้นแหละครับก็อยากรู้อะไรอยากสอบถามอะไรก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยก็สำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ